ไม่เอาอ่ะเติมเต็มเหมียวขอไปด้วยนะเหมียวอยู่ห้องทั้งวันมันน่าเบื่อมากเลยอ่ะ นะเติมเต็มให้เหมียวไปด้วยนะ เติมเต็มนะ เหมียวขอไปด้วยนะ
แล้วจะไปยังไงอ่ะหูโผล่แบบเนี้ย ใครเห็นก็ตกใจหมด
เรื่องนี้สบายมากเติมเต็มดูเหมียวนะ เรียบร้อยเติมเต็มไปกันเถอะ
ปะ เดี๋ยว หูหาย แต่หางโผล่แทนน่ะ
เหมียวขอใหม่นะเติมเต็ม ได้ไหมเติมเต็ม
หูโผล่
เหมียวทำไม่ได้อะเติมเต็มแต่เหมียวอยากไปอะนะนะนะเหมียวขอไปด้วยนะนะเติมเต็ม